สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันอาทิตย์นะครับมาเลวันอาทิตย์ก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับวันอาทิตย์นะวันนี้ก็สีแดงนะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับสิบหกเมษายนนะครับวันอาทิตย์สีแดงสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยช่อง vip tammada ก็จะมาแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับอ่าแนวทางวันนี้ก็จะนำท่านไปสู่ประเทศมาเลเซียนะครับโดยขึ้น เฮลิคอปเตอร์คันนี้เป็นพาหนะนะครับข้ามภูเขาไปทางนั้นนิดหน่อยก็ จะถึง ประเทศมาเลเซียแล้วนะครับอืมประมาณนี้นะครับก็ ระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับไม่นานเพราะมันเป็น ประเทศที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับอ่า พร้อมแล้วยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะครับอ่าเดินทางนะครับอ้าวก่อนอื่นก็ต้องซื้อตั๋วก่อน <laughs> เด่นวันอาทิตย์นะครับ <laughs> พูดนอกเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวงง <laughs> เดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่จะงง <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้คือมก <laughs> เด่นวันอาทิตย์นะครับหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามนะเมื่อวานนี้ก็เข้าบนเข้าล่างนะเจ็ดนะอ่าขอให้ทุกท่านโชคดีอีกนะวันนี้นะครับอ่าหนึ่งสองสามเน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ส่วนสองก็สองห้าห้าสองสองหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองนะครับตัวรองคือสามนะ รอง คือสามนะครับ ส่วนตัววิ่งอ่าวิ่งหรือรูดก็ได้นะครับ เน้นที่ เน้น เน้นที่หนึ่งนะครับ รองสองนะอ่าจดไปเลยจดไปเลยนะครับอืมประมาณนี้ ยึบเด่นหนึ่งสองสามนะครับตามนี้นะครับเน้นที่หนึ่งนะใครชอบหนึ่งก็จัดไปนะครับวิ่งรูดนะครับอืม ส่วนใครชอบคู่เจาะอันนี้มั่นใจโอ้คู่เจาะมาแน่นอนนะก็จัดไปครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งส่วนใครชอบสายสองก็เลขคู่ก็สองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองนะครับตัวรองคือสามนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ เอาทางไหนทางท้ายไหมอ่าอ่านี่นะครับ อืมครับ จดเอานะครับทุกตัวนะมาเลวันอาทิตย์นะครับมาเลวันอาทิตย์ ทุกๆมาทุกๆวันอาทิตย์มาเลนี่จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอเรียนให้ทราบตามนี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสดใสสดใสนะครับก็มีเท่านี้นะขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ